ว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนแต่กูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสอง ว่ากูมาจาก เงินก็บ่มี มีแต่แต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้นได้แล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสีย
Nani nani Patatu wapus tapus manaki.
เอาล่ะผมดูเสร็จแล้ว โอ้ก็ อืม อืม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  อืมอืม นั่นนี่นั่นนี่นะเอาวันนี้ก็จะ วันนี้ วันนี้ก็จะมา มาสอนทำ YouTube อย่างแรกเลยนะ ให้คุณไปโหลดแอปนี้มาก่อน นี่แอปนี้ แอปนี้ แอปนี้ นี่นี่นี่ G ตัว G อย่างเงี้ย ตรงที่มันเป็นตัว G อะ ตัวเนี้ยเลย ตรงนี้เลย ตรงที่ไอ ที่เป็นเป็นตัวเลขอะ ที่เป็นตัวเลขวงกลมอยู่อะ นั่นแหละ ไปโหลดแอปนั้นมานะครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะ พอเรากดเข้าแล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแบบแบบอัดอย่างนี้มา หลังจากนั้นให้เราทำอะไรก็ได้นะครับ อัดคลิป พอเรา กดเสร็จเนี่ย เราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมอะ เพื่อเป็นการหยุดอัดคลิป และจากนั้นเราก็ลงเหมือนคล้ายๆคลิป short เลยนะครับ ลงแบบคลิป short เลยนะ อืม มันก็เป็นแบบง่ายง่ายนิดเดียวนะเพื่อนผมทำไม่เป็นนะนี่ ผมใช้วิธีเดียวอย่างนั้นเลย ผมก็ได้คลิปมาหลายคลิปเลย โอ้ อันนี้มันคลิปเอ่อนั่งดูชมวิวนะครับผม คลิปเล่าเรื่องผีก็ลงไปแล้ว คลิปตัดต่อก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูคลิปตัดต่อทั้งหมดนะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฝากตัวรับใช้นายเอาหัวกูขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉัน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฝากตัวรับใช้นายเอาหัวกูขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉัน
เนี่ยแม่งเถื่อน
อืม
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฝากตัวรับใช้นายเอาหัวกูขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉัน
เนี่ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฝากตัวรับใช้นายเอาหัวกูขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โคตรตึงทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
หนังไง
สู้สมรภูมิ
ทุกคนพูดจากไหนเราโดนเรือจากไหนเราโดนจากไหน เป็นสกอยอยู่กับผู้บ่าววางสเกิร์ตเออนี่เป็นสกอยอยู่กับผู้บ่าวสเกิร์ต นี่เป็นสกอยอยู่กับผู้บ่าวห้ามสเกิร์ต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อายุความห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยเต้นเต้นเร็วก็เต้น โคตรตุด
Tapos
เต้นตะเลนเต้นเต้นคลิปนี้มีแค่